สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ Bike DIY จะแกะกล่องรีวิวเปลี่ยนหลักอานของเสือหมอบนะที่ผมสั่งมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง ตั้งแต่วันที่สามใช่ไหม วันนี้ก็สิบสามก็สิบ ประมาณสิบวันครับ สิบวันถึง นะ โอ้ เป็นมัมมี่เลย มาจากอียิปต์หรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ แหม เห็นหางแล้ว ได้ตามขนาดที่สั่งหรือเปล่า อ่า ความยาวตรงนี้ผมสั่งมันเหลือแค่ไซส์ เอ่อ สี่ร้อย นะครับ ก็คือ สี่สิบ เซนนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่มาลุ้นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมวางนะครับ ปื๊ด ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมนะครับ อ่า ความยาวนะครับ ความยาวนี่เขาบอกว่า สี่ร้อย สี่ร้อย ถึงเส้นผ่าจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ สี่สิบ เซนนะครับ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า อ่า อินซีมผม แปดสิบสอง พอดึงขึ้นเนี่ย มัน มันก็จะลงไปในเฟรมนี้ก็เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็โอเค งานถือว่าเรียบร้อยมากไหมก็ไม่เรียบร้อยมากนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็น เป็นสันให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็ดำด้านสวยดี รุ่นนี้ก็จะเป็น น็อตประแจหกเหลี่ยมใช้ตัวเดียวนะครับ ใช้แค่ตัวเดียว แล้วก็ บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นขันจากทางด้านล่างขึ้นไปข้างบน แต่ตัวนี้เขาทำปิดมาอย่างนี้ ก็คือเวลาเราขันเนี่ย ซึ่งมันเป็นองศาคล้ายๆกล่องโหลดองศานะครับ ดันประกับรางสองตัวเนี่ยให้บีบเข้าหากัน แกะออกมาดูดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น คล้ายๆตัวโหลดองศานะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเอียง พอมันเข้าไปลึกแค่ไหนเนี่ยนะครับ มันก็จะดัน รางตัวเนี้ย ให้ขยับขึ้นไปสูง จนบีบแน่นนะครับ นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย ในการติดตั้งนะครับ มันต้องถอดหลักอานแล้วก็ ออกมาจากจักรยานมันจะทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่า อ่า มันต้องเอาหลักอานนี้สอดเข้าไปกับ กับตัวอานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะ ประกอบเข้าไปแล้วแล้วก็สไลด์เข้าไปมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันติดพอดี นอกจากว่าเราจะเอียง พอเอียงแล้วมันก็อาจจะยากนิดนึง เพราะง่ายๆสะดวกเลยก็คือ ถ้าเบาะรุ่นไหนที่มันไม่มีช่องสอดตรงนี้ เราก็ต้องประกอบเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยเอียงนะครับ แต่สำหรับผมผมเนี่ยคือ มันมีช่องสอดง่าย ผมก็จะ เอาเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้อยู่ทางด้านหลังนะ มันจะมีโค้งๆนี้ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา ตัวนี้สอดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ สอดลงไปปุ๊บแล้วก็ดึงไว้นะครับ นี่มันก็จะ ดึงอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวที่สองก็ สไลด์เข้าไปนะครับ แต่มันจะหลุดระวังมันจะหลุดลงไปเลยนะครับ ถ้าเป็นหลักอานรุ่นนี้นะครับ ก็คือ เวลาเราประกอบเนี่ย ให้เราเอาหลักอานเนี่ยนะครับ พาดลงไปกับ แนวอานอย่างนี้นะแนวเบาะอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เอา ตัว ประกับซ้าย ตัวสไลด์ล็อกเนี่ยนะครับ มาแปะไว้ฝั่งนี้นะครับ แปะทีละด้านนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราถ้าเราไม่บีบแบบนี้มันจะสไลด์ออกไปเลย แล้วก็ใส่ยากมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่อยหมุนนะครับ ค่อยหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอหมุนตึงๆมือนิดนึงแล้วก็ปรับตรงนี้ครับ ปรับหลักอานเราขึ้นมานะครับ อ่า มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตึงๆมือนิดนึงนะครับ ยังไม่ต้องตึงมาก ให้มัน สไลด์ไปมากับรางของเบาะได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งขันเนี่ยปุ๊บ มันก็จะบีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวเนี้ยตัวด้านล่างก็จะดันขึ้นมาด้วยองศาลาดเอียง สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับ การปรับ ก้มเงยก็ หมุนอย่างนี้เอาเลยนะครับ หมุนแบบนี้เลยนะครับ แล้ว แล้วแต่เรานะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ล็อกตรงนี้ให้แน่นแค่นั้นเองนะครับ อันนี้จะใช้น็อตแค่ตัวเดียวแล้วก็ ค่อนข้างที่จะปรับง่ายนะ เป็นวิธีการใส่เราไม่รื้อออกมาทั้งหมดแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่เนี่ย มันก็จะทำค่อนข้างยากนะครับสำหรับหลักอานแบบนี้นะครับ เอาทิปเทคนิคมาฝากไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ